สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับวิดีโอเพื่อการศึกษา นะครับเป็นวิดีโอที่เราสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับม หนึ่ง ม สอง ม สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับโดยครู Prayong หันตุลานะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ให้นักเรียนได้ ศึกษาค้นคว้าความหมายของคำ นะครับจากบทประพันธ์ต่อไปนี้นะครับ โดยที่ คำที่ให้หาความหมายคือคำที่ขีดเส้นใต้นะครับและก็เป็นคำที่พิมพ์ด้วยสีแดง นะครับ บางบางครั้งมันอยู่ติดกันก็เลยไม่สามารถที่จะขีดเส้นใต้ไปได้เดี๋ยวนักเรียนจะเข้าใจว่าเป็นคำคำเดียวกันก็เลยขีดเส้นใต้และก็พิมพ์สีแดงด้วย นะครับ จากบทประพันธ์ต่อไปนี้เป็นกลอนแปดนะครับ เหลือบเห็นสตรีวิไลลักษณ์เห็นไหมครับให้หาความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ จากวรรคนี้ก็ให้หาความหมายแค่คำเดียวคือคำว่าวิไลลักษณ์ พิษพักผ่องเพียงแขไข นะครับ วรรคนี้ให้หาความหมายสามคำ คำว่าพิษ คำว่าพักและคำว่าแข นะครับ วรรคที่สามงามโอด งามแก้มงามจุไร นะครับคำที่ให้หาความหมายก็คือคำว่าโอด คำว่าจุไร งามในเนตรงามกร ให้หาคำว่าเนตร คำว่ากร นะครับ ต่อไปครับ งามถันงามกันงามขนงมีอยู่สามคำนะครับถันกันและก็ขนง งามองค์ยิ่งเทพอัปสรนะครับให้หาความหมายคำว่าอัปสร งามจริตกิริยางามงอน งามเอวงามอ่อนทั้งกายาให้หาความหมายคำว่ากายา นะครับ ถึงโฉมองค์อัครลักษมี นะครับให้หาความหมายอัครลักษมีนะครับ พระสุรัสวดีเสน่หา ให้หาคำว่าสุรัสวดี ต่อไปครับ สิ้นทั้งไตรภพจบโลกา ให้หาสองคำนะครับคือคำว่าไตรภพ กับคำว่าโลกานะครับจะหมายถึงอะไร นะครับจะเอามาเปรียบไม่เทียบทันอันนี้ไม่มีนะครับ ดูไหนก็เพลินจำเริญรักก็ไม่มี นะครับในองค์เยาวลักษณ์สาวสวรรค์นะครับวรรคนี้ให้หาคำว่าเยาวลักษณ์ นะครับ ยิ่งพิษยิ่งคิดผูกพัน ก็เดินกระชั้นเข้าไป นะครับให้หาความหมายนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะแบบฝึกหัดที่ให้ทำนะครับให้อันนี้คือตัวอย่างนะครับให้นักเรียนทำแบบนี้นะครับ ขีดช่องในหนึ่งหน้ากระดาษนักเรียนแบ่งออกเป็นสองช่อง นะครับช่องทางซ้ายมือจะเป็นคำศัพท์ นะครับที่ให้หานั่นแหละนะครับและก็ช่องทางขวามือก็จะเป็นความหมาย นะครับอย่างนี้นะครับ วิไลลักษณ์คำที่หนึ่งที่ให้หานะครับนักเรียนก็เขียนคำว่าวิไลลักษณ์ นะครับความหมายว่าอย่างไงนักเรียนก็เขียนลงไป นะครับคำที่สองคำว่าพิษ หมายถึงอะไร คำที่สามคำว่าพักหมายถึงอะไร คำที่สี่คำว่าแขหมายถึงอะไรคำที่ห้าที่หกนักเรียนก็เขียนไป นะครับจนจบจนครบแล้วก็ส่งนะครับขีดเส้นใต้ให้สวยงาม นะครับสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับนักเรียน หรือจะดูที่หนังสือเรียน นะครับของชั้น ยังไม่บอก <laughs> นะครับศึกษาค้นคว้าเองนะครับนักเรียนมสองมสามก็จะรู้นะครับน้องมหนึ่งก็อาจจะยังไม่รู้แต่น้องมหนึ่งก็สามารถหาความหมายได้นะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับจาก YouTube นะครับจาก Google นะครับก็ ฝากก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับนักเรียนก็คงจะทราบแล้วล่ะนะครับพิมพ์คำว่า Prayong Prayong ตัว P ตัวใหญ่นะครับประยง นะครับแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็พิมพ์ประยงอีกครั้งหนึ่งนะครับทางช่อง YouTube นะครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณมากครับ